ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อข้าวขึ้นเล้ากันแล้วบ่หมู่เจ้าขายข้าวกันได้หลายไป ปีนี้เป็นจั่งใด ทางนี้ หนาวเลยเด้พี่น้องเมืองเพนนี่นะ บรรยากาศ เอ่อ ติดลบแล้ว ต้นบักพริกหลังบ้าน ต้นผักต้นหญ้า เริ่มทยอยตายเฉาไปเบิดแล้วค่ะ เหลือแต่หัวสิงไค หัวสิงไคเว้าตั้งแต่มื้อคลิปพู้นนั่นก็ยังบ่ทันได้ตัดอยู่พี่น้อง ข้อยย้านมันเหี่ยว เอาไปเอามามื้ออื่นมาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิได้ไปขายแล้ว สิได้ตัดหัวสิงไคทันนำเขาอยู่บ่ยังว่า อืม ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลตากข้าวเนาะบ้านเรา ทางนี้ก็ หนาวค่ะ คนเขาก็ออกไปเที่ยวค่ะ ค่าเครื่องบินแพงแพงเด้พี่น้องช่วงนี้ สิกลับไปเมืองไทยก็ค่าเครื่องบินน่ะ คนหนึ่งก็ตกแสนกว่าบาทพู้นเดะ บัดทีนี้ข้อยเมือแต่ละเทื่อข้อยก็ต้องเมือ สามคนบัดนี้เนาะพ่อแม่ลูก โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย แต่ค่าเครื่องบินก็เข่าอ่อนน่ะ ขนหน้าแข้งหล่น หล่นไปเบิดฮอด ขนแนวอื่นพู้นแหละพี่น้อง แต่กี้ก็บ่แพงปานใดนะช่วงลูกข้อยยังทันได้มีโรงเรียนน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนข้อยก็เมือช่วงนี้แหละ ขายของแล้วตลาดปิดข้อยก็เมือหาเที่ยวเมืองไทย เมือหาเมืออยู่เมืองไทย อือฮึ แต่ว่าช่วงหลังนี่ก็ไปบ่ได้ค่ะลูกข้อยเข้าโรงเรียน ถ้าสิไปข้อยต้องได้ถิ้มตลาดเดะพี่น้อง ตลาดนี่นะ มันขายแต่หน้าร้อนบัดทีนี้ ถ้าข้อยไปข้อยบ่มีตะ ข้อยบ่ได้ ข้อยบ่ได้ทำงานจั่งซี้ บ่ได้มี อ่า หางอกหาเงิน โอ้ ข้อยก็คิดว่า ตอนเรามีเหือมีแรงก็เฮ็ดไปซะ เผื่ออีพ่ออีแม่เพิ่นบ่สำบายก็พอได้เงินได้ป่อน คือเอื้อยเพิ่นก็สิได้หยุดงาน น้องเพิ่นก็สิได้ อ่า มีงานมีการเขา เขาจะได้หยุดเนาะ แล้วบัดนี้เขาก็สิบ่มีรายได้จั่งซี้นะ ไปเบิ่งอีพ่ออีแม่จั่งซี้ มันเคยมีเดะพี่น้อง ตอนแม่ข้อยบ่สำบาย ตอนนั้นเอื้อยข้อยก็เฮ็ดงานเป็นพนักงานเขา ข้อยจ้างมันหยุดงานเดะ ให้มันคืนมาอยู่นำ ตอนนั้นมันอยู่กรุงเทพ แล้วบัดนี้ ข้อยบอกข้อยจ้างมันหยุดงาน ค่าหอมันอยู่กรุงเทพข้อยก็จ่ายให้ เงินเดือนมันเท่าใดที่มันได้เฮ็ดงานน่ะข้อยก็จ่ายให้ แล้วก็เอาเงินให้มาเบิ่งแม่เบิ่ง พ่อที่อยู่บ้านจั่งซี้นะ เออ แต่ตอนหลังข้อยก็หลอกล่อให้มัน ออกจากงาน ก็บ่ได้หลอกล่อดอกพี่น้อง ตอนแรกว่าสิให้พี่สาวมาอยู่นำ มาเที่ยวหา เออ แล้วก็จะให้มันมาเฮ็ดงานอยู่นี่จัก แบบว่ามาช่วยเลี้ยงลูกจั่งซี้นะ มา มา มาเที่ยวมาอยู่นำจักสี่ห้าเดือน ไปไปมามา วาสนามันยังบ่ถึงค่ะพี่น้อง เฮ็ดตั้งสองเทื่อสามเทื่อ วีซาก็บ่ผ่าน เฮ็ดจดหมายไปเขาก็บ่ฟังค่ะ เขาก็บ่ บ่หัวซานำ เอื้อย ญ้อนเอื้อยข้อยมันบ่มีผัวค่ะ มันบ่มีผัวและ เอ่อ เขาก็คิดว่ามันสิมาหาผัวอยู่นี่ แล้วมันสิคิดว่ามันสิถิ้มวีซาหั้นนะ หมายถึงว่าโดดวีซาแล้วก็ จริงๆมันบ่โดดนะพี่น้อง และประการหนึ่งอีพ่อน่ะ เลายังบ่ทันได้โอนที่โอนหยัง มันบ่มีสมบัติหยังเลยเอื้อยข้อยน่ะ ตอนนี้มันยังบ่มีสมบัติหยังเลย เพิ่นมีแต่บอกว่าชี้ให้ว่า นาตัวนี้เป็นของเอื้อยเด้อ เออ และดินตัวนี้ก็ให้เอื้อยเด้อจั่งซี้นะ แต่ยังบ่ทันได้โอนเป็นชื่อเป็นกิจจลักษณะ อืม นี่คือเหตุผลหนึ่งค่ะที่วีซาเขาบ่ผ่าน เขาย้านเรามาเอา ย้านเจ้าบ่เมือแล้วมาเอาผัวเลยจั่งซี้นะ อืม มีอยู่เดะพี่น้อง <coughs> มีเหตุผลอยู่เดะการที่วีซาบ่ผ่าน และอายุเพิ่นก็ยังทันละหลายนะ สี่สิบต้นต้นเอง เออ และการที่สิเฮ็ดให้เอื้อยมามันมีหนทางหลายบ่ ก็มีนะพี่น้อง ก็มีวิหนทางหนึ่งก็คือยื่นแบบว่าให้โจซีน่ะ อ่า ยื่นสปอนเซอร์เอื้อยมา ให้มาอยู่ถาวรเลย หมายถึงว่ามาเป็นคนของคนอยู่นี่ เรื่องเขาสิเฮ็ดอยู่ประมาณเจ็ดปี แต่ว่าโจซีบ่สามารถที่สิให้เอื้อยมาอยู่นี่เลยได้เดะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่มีคนเฝ้ามูลเฝ้ามังเฝ้าพ่อเฝ้าแม่ให้ เพราะว่าน้องนี่ น้องชายนี่ยัง ยังสิไว้ใจบ่ได้นะ เอาซื่อซื่อซะน้องนี่ พ่อแม่เพิ่นยังไว้ใจน้องบ่ได้เต็มร้อยอะค่ะ ถิ้มบ่ได้ ขนาดเรือนที่ให้น้องอยู่นะ ตอนนี้เรือนมันมีอยู่สองหลังเนาะ โจสิเฮ็ดมาเพิ่มอีกหลังหนึ่ง ให้น้องมันอยู่หลังหนึ่ง พ่อแม่เลาก็ยังได้คืนไปเบิ่งไปแยงช่วยเดะพี่น้อง ต้นไม้หักทับ อั่น ชานเรือนมันก็ยังบ่ตัดออกจั่งซี้ แม่เลากับพ่อเลาก็ได้ไปเบิ่ง เลาก็ย้านปลวกขึ้นเรือนแหน่ เลาก็ไปดูแลนั่นนี่ ไปสิดไม้สิดตอก เออ ย้านเขามาลักอยู่ข้าวอยู่เล้าจั่งซี้ เออ มีหลาย มี มัน มัน มันบ่มีคนหลายครอบครัวน่ะน้อง ตอนนี้น้องชายมีลูกสองคน ลูกสาวก็ไปอยู่นำ เอ่อ ผัวเพิ่น ลูกชายเพิ่นก็ไปเรียนหนังสือ เอาไปเอามาเรือนข้อยน่ะบ่มีคนเฝ้า สมบัติอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาพี่สาวเข้ามา มาอยู่นำบ่ได้ หลายคนก็อาจจะเห็นเนาะ ก็เลยให้เพิ่นหากินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่แถวบ้านนะคะ พอบ่ให้เราเดือดร้อน เพิ่นก็ค้าขายคือกันค่ะ แต่ว่า แต่ถ้ามีปัญหาหยัง พ่อแม่ป่วยบ่ หรือว่าต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่ที่มันต้องใช้เงินเป็นหลักอะ โจสีก็รับผิดชอบนะพี่น้อง อืม นี่คือเหตุผลที่เฮ็ดให้ข้อยต้องทำงาน คือเว้าง่ายง่ายซะข้อยเป็นความหวังของบ้านจั่งซี้แหม อือ บางคนบ่เข้าใจเนาะ การที่แบบว่า แต่บางคนเขาก็คิดว่าทำเป็นหยังต้องให้ เป็นหยังต้องเฮ็ด แต่โจสีบ่ได้มองจั่งซั้นเดะพี่น้อง บ่ได้แม่นว่าเว้าให้ตัวเองดูดีดอกนะ แต่เพียงแต่ว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ ค่าเงินมันก็ต่างกันแล้วจ้า เอื้อยข้อยไปขายของไปตั้งแต่ตีสามจนว่าหลับใน อย่างเก่งก็ โอ๊ย เอา เอาจนว่าขายจนว่าหัวหมุนจนสิตายอะ ก็สิได้อยู่ดอกประมาณ ให้มันเก่งสุดเลย มันฮอดอยู่บ่หมื่นหนึ่งน่ะอะ ข้อยคิดว่าเดะ ของมันขนไปว่าจนรถสิเหงแล้ว บักสูงๆน่ะ แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับสามร้อยเหรียญอยู่นี่นั่น พี่น้องเอ้ย คูณเนาะ บาทหนึ่ง เหรียญหนึ่งคูณสามสิบสี่ สามสิบห้าเข้าไป ก็ให้เขาไปเถาะ เขาหายากหาซาเนาะ ไหนจะค่ากินค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินอยู่เมืองไทยก็แพงแพง แล้วบัดนี้พ่อแม่โจซี่น่ะเลาบ่แม่นเลี้ยงง่ายง่ายเดะพี่น้อง บ่แม่นว่าเลาเรื่องมากเดะ แต่แม่โจซี่น่ะเลาบ่ค่อยสำบาย เฒ่าแม่น่ะเพิ่นบ่ค่อยสำบาย กินหยังก็ต้องคะลำ กินนม พ่อนั่นกินยากอีหลีอยู่พ่อน่ะ พ่อเลาเป็นคนบ่กินทั่วทีป เลาจะกินแต่ของป่ากินหยัง ดีแล้วที่เลากินยากพี่น้อง เลา ถ้าเลากินทั่วทีปแล้วเลาป่วย สิป่วยดู๋ ลงวัดลงวาจั่งซี้แม่นบ่ ผู้เลี้ยงผู้เฒ่า เงินลงวัดก็ต้องมีให้ อือ แม่โจซี่ใส่บาตรซุมื้อ ใส่บาตรก็บ่แม่นสิใส่ข้าวก้อนเดียวเนาะ เพิ่นก็ต้องใส่ขนมนมเนย ใส่น้ำ ใส่แนวอยากแนวกินแม่นบ่ล่ะ เออ ออกบุญออกนั่นออกนี่ กิจกรรมอยู่หมู่บ้านก็หลายเดะพี่น้อง บ่ได้แม่นน้อยน้อยเดะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเถาะค่ะ บางเทื่อเมื่อยก็ไห้อยู่เดะ จั่งซี้ก็ไห้เดะเวลามันเมื่อย ปีนี้เฮ็ดเวียกหนักแรงจั่งซี้นะ ค้าขายนี่แหละ เจ้าเชื่อบ่ข้อยเฮ็ดแงกแงกอยู่นี่ นิ้วโป้งข้อยจนขึ้นหนอง ขึ้นทั้งสองข้างเลยเดะพี่น้อง เฮ็ดขนาดนั้นเลยแหละ แต่ว่าพอผ่านมาได้มันก็บ่ได้ตายนี่หว่าเนาะ มันก็เซาแหม ปิดซีซัน เป็นช่วงท้ายฤดูพอดี เพราะว่ามันเจอเผ็ดเจอเค็มหลายอะค่ะ มันเจอเผ็ดเจอเค็มเบิดมื้อเราบ่ได้ล้างมือเนาะ ล้างแบบดีดีอะนะคะ แบบล้างสบู่ล้างดีดีมันก็แบคทีเรียมันก็เข้าไปในเล็บเนาะ ว่าจั่งซี้จะพยายาม บ่ได้แม่นพยายามค่ะ ใส่ถุงมือตลอด สังเกตบ่ เพราะว่าเฮ็ดอาหารพวกนี้นะ ข้อยย้านเขาขี้เดียดค่ะพี่น้อง และข้อยก็ขี้เดียดคือกัน <laughs> ข้อยก็บ่อยากจับ ข้อยใช้มือ มือโดยที่บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ ข้อยก็รู้สึกขี้เดียดคือกัน เออ ไปไปมามามันโดนหมักเข้าไปในถุงมือหลายแม่นบ่คะ นิ้วโป้งข้อยน่ะจนบวม เออ จน บ้านเราก็เอิ้นว่าเป็นผำเนาะ นั่นแหละ เฮ็ดขนาดนี้เลยแหละค่ะ อยู่เมืองนอกนี่นะ เฮ็ดบ่เฮ็ดจั่งใด บ่เฮ็ดไผสิเอามาให้เราค่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาสิเอามาให้เรา แต่กี้น่ะเนาะ คิดเห็นแต่คราวทุกข์คราวยากเนาะ ออกเรือนใหม่ใหม่ โดนแม่ย่าเพิ่นไล่ออกจากเรือน บ่มีเงินเนาะ ผัวทำงานผู้เดียว เงินสิออกเทื่อหนึ่ง ผัวข้อยนี่เฮ็ดงานน่ะ เงินเพิ่นสิออกเทื่อหนึ่งก็สองอาทิตย์พู้นเด้อจ้ะ บ่ได้แม่นว่าเขาสิออก เออ บ้านเราแฮ่งออกสิ้นเดือนเนาะ อันอเมริกานี่ก็ว่าดีแล้ว ออกสองอาทิตย์ออกเทื่อหนึ่ง บ่มี บ่มีข้าวกินพี่น้อง คืนไปขอยืมแม่ย่าร้อยเหรียญ เพิ่นก็บ่ได้ให้ จริงๆก็บ่อยากเว้าถึงเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้เว้าถึงเพิ่น อืม แต่ว่านี่แหละเฮ็ดให้ข้อยมันมีใจอะ เพราะว่าข้อยบ่เหลือไผ ข้อยคิดว่าข้อยบ่มีไผ แต่ซุมื้อข้อยบ่ย้านนะคะ ข้อยสิย่างไปกินข้าวอยู่วัดพู้นคุมื้อนี้ เอาอีหลี แต่กี้ข้อยบ่มีวัดเพิ่งค่ะ ข้อยบ่รู้จักวัดไทย พอพอโจซีมารู้จักวัดไทยพี่น้องเอ้ย คือได้เกิดใหม่นี่ ถามว่าเป็นหยัง เออ เป็นหยังโจซีต้องได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ให้วัดนะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง วัดนี่มีบุญคุณกับโจซีหลายแท้ๆเดะพี่น้อง เริ่มต้นขายของแรกๆเลยโจซีน่ะไปขายอยู่วัด เพราะว่าไปเจอพระอยู่หม้องเรียน ไปเรียนภาษาอังกฤษ พระเพิ่นก็ไปเรียนคือกัน เพราะว่าพ่อออกแม่ออกเพิ่นเป็นฝรั่งมาจั่งซี้ เพิ่นสิเว้านำฝรั่งบ่รู้เรื่องเนาะ เพิ่นก็อยากมีความรู้ติดโตนำหั้นแหละ โจซีก็ว่าไปเจอเพิ่นอยู่หม้องเรียน แล้วบัดนี้เอื้อยอันหนึ่งเลาพาพระมาเรียน ก็เลยถามว่า เลาก็เลยแนะนำพระให้รู้จักหั้นนะ บัดทีนี้โจซีก็ถามว่า ขออนุญาตไปขายของอยู่วัดได้บ่ เออ เพิ่นก็เมตตาเดะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เคยว่าบ่ว่าหยังเดะ โจซีน่ะหอบของไปขายฮอดในครัวพู้น <laughs> อีหลี เขาไปขายฮอดในศาลาพู้นเดะ กว่าข้อยจึงแพงวัดไทยนะ อันซุมื้อนี้นะ บ่ว่าข้อยสิยุ่งส่ำใด แต่ถ้าวัดมีงานเนี่ย เพิ่นบอกให้เฮ็ดข้าวละซอง เพิ่นบอกให้เฮ็ดหยัง ข้อยเฮ็ดให้เดะพี่น้อง เพราะว่าข้อย ตาบีก็ถามว่า เป็นหยังต้องเฮ็ด อยากได้เงินปานนั้นหวา เป็นหยังต้องเฮ็ด เมื่อยก็บ่ต้องเฮ็ด เพิ่นว่า ข้อยว่าบ่ได้ ต่อให้เป็นหยังก็อย่าง ห้ามลืมบุญคุณคนเด็ดขาด เออ ห้ามลืมความเก่า ข้อยสิบ่ลืมเลย ไผมีบุญมีคุณกับข้อย ข้อย ข้อยไล่ตอบแทน เนี่ยคือสิ่งที่ ที่ ที่มันเฮ็ดให้ข้อยคิดว่าบุญค้ำบุญชูข้อยเดะพี่น้อง อืม คือข้อยมาขายของจั่งซี้ บางคนขายคือข้อยก็ได้นั่งเซเวก็มีเดะ บ่แม่นว่าสิมา แต่ว่าสิมา เออ ขายดีกันซุคน บ่เด้อจ้า แต่ข้อยนี่ล่ะซักบึ้มบึ้มจั่งซี้นะ ข้อยก็คิดว่าบุญค้ำบุญชูที่เราเฮ็ดนำวัดนำวา เฮ็ดนำพ่อนำแม่ นำเอื้อยนำน้องหยังนำหั้นแหละ อืม นั่นแหละ สิตาย จะตายจะตายแล้วแต่กลับมาได้จั่งซี้ <laughs> คืออยู่เดะ ข้อยก็คิดว่าจั่งซั้นเดะพี่น้อง ข้อยเป็นคนที่บ่ทำร้ายไผก่อน บ่เคยเสียบทางหลังไผนี่ อันนี้คือสิ่งที่ข้อยเป็นนะคะ ข้อยบ่เคย แต่ว่าบางคนก็เอาเราไปเว้าเสียๆหายๆเอาเราไปเว้าโน่นเว้านี่ แต่บ่มีเวลาไปนั่งอธิบายดอกค่ะ บางคนก็ซังเราแรกพบจั่งซี้แม่นบ่ เออ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนปากปลาแดกเนาะ คือค้าขายนี่กับกับผัวนี่โอ๊ยหยิงแข้วใส่กันเรื่อยๆข้อยร้ายผัวข้อยเป็นตาเครียดคือหยังพ่อข้อยเลาได้ยินเลาจนเครียดพี่น้องเลาว่าลูกเขยมันสิมามีความอดทนสูงแท้เลาว่า เออ โอ้รู้แล้วเลาว่าอีพ่อเป็นหยังลูกเขยมันคือบ่เครียด มันฟังบ่รู้เรื่องเลาว่า <laughs> มันฟังบ่รู้เรื่องว่าร้ายหยังมัน แต่จริงๆบ่แม่นค่ะตาบีเลาฟังรู้เรื่องข้อยถามเลาแล้วเลาว่าเลาฟังรู้เรื่อง แต่เลาบอกว่าเลาถิ้มข้อยแล้วเลาเคยถิ้มแล้วเลาว่าเลาไปบ่รอดค่ะพี่น้องเลาคิดฮอดเลาว่าเลามีกรรมมีเวรกับข้อยค่ะพี่น้องมันเป็นคู่กรรมคู่เวรค่ะเลาหนีข้อยบ่หวิดค่ะพี่น้องเลาก็เลยว่าเอออยากเว้าหยังตายก็เว้าดอกเดี๋ยวลมเข้าท้องเองเลาว่ามื้อใดบ่เว้าแฮ่งได้พาไปหาหมอเลาว่า <laughs> ข้อยเว้าสู่เจ้าหมู่เจ้าฟังหรือยังผัวข้อยมักเว้าว่าข้อยว่าเวลาข้อยเมื่อยน่ะจะมักถามนั่นถามนี่จักถามหาสิแตกหยังข้อยว่าเมื่อยสิตายมันอยากพักอยากผ่อนเลาว่าคันแม่นเจ้าบ่เว้ามื้อใดเจ้าบ่ด่าบ่ร้ายข้อยบ่เกินเดะสามมื้อข้อยได้พาเจ้าไปโรงบาลโลดเลาว่าพี่น้อง <laughs> เลาว่าเลาขี้คร้านพาข้อยไปหาหมอ <laughs> เวลาพาเมียไปหาหมอเนาะก็ได้ลางานเอยมาก็บ่ได้กินข้าวจั่งซี้เพราะว่าหาเอ่อต้องได้หาข้าวกินเองเพราะบ่มีเมียเฮ็ดให้กินเด้พี่น้องเออเพิ่นก็เบื่ออาหารฝรั่งตั่วเพิ่นเคยกินข้าวเนาะผัวข้อยเลาติดข้าวเดะเลามักกินข้าวค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลาก็เฮ็ดกินบ่เป็นดอกร้านอันผู้ใดเฮ็ดก็บ่ส่ำเมียเฮ็ดเพิ่นเพิ่นติดรสมือข้อยนะพี่น้องเออข้อยใส่ยาสั่งเข้าไปรักกูหลงกูรักกูหลงกู <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โจซี่เด้อค่ะว่างๆก็ไผว่างวันอาทิตย์นี่ก็ไปงานลอยกระทงที่วัดเด้อจ้ะวัดไทยเนี่ยค่ะวัดฟีลาเนี่ยค่ะไปซิมก๋วยเตี๋ยวข้อยเด้อขายก๋วยเตี๋ยวขอบคุณค่ะ